ฉีกไปแบบแฟชั่นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อย่างนะไปก็ไปทำงาน เอเจนซี่แป๊บเดียวนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกส่งไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
MBA นะครับก็มันก็เป็นเส้นทางปกติของคนสมัยนั้น
ค่ะ ไปต่อเมืองนอกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ไปต่อเมืองนอกไป LA นะครับก็เป็นโรงเรียนที่เขาแบบมีชื่อเสียงด้านบ้านพี่ทำธุรกิจรถยนต์
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกส่งไปมหาวิทยาลัยที่เขาเชี่ยวชาญด้านธุรกิจรถยนต์โดยเฉพาะโอ้ตอนนั้นก็ดราม่าแบบไม่อยากไปลงไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เรียนจนได้จนจบ
อืม
MBA แล้วถึงไปต่อแฟชั่น
อ๋อแล้วตอนนั้นคือตั้งเป้าไงครับว่าเฮ้ยเราจะไปต่อแฟชั่นที่นี่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็ ตั้งอยู่แล้วตั้งอยู่แล้วตั้งอยู่แล้วคือเป็นเหมือนพี่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนเป็นคนสมัยนี้เขาใช้คำว่า
อา
manifest ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พี่อะเป็นคนคิดแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กคือเห็นภาพตัวเองตั้งแต่เด็กว่าเราอยากจะไปอยู่ที่ไหน คือฝันว่าฉันต้องไปนิวยอร์ก
อืม
เมื่อก่อนมันจะมี
อืม
ละครซีรีส์ฝรั่งชื่อ Fame
ค่ะ อาค่ะ
นะซึ่งเป็นโรงเรียนการแสดงแล้วก็เป็นโรงเรียนศิลปะในนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ชอบแอบลงมาดูกลางคืนนะแล้วมันจะฉายตอนดึกๆอะไรเงี้ยเราก็ชอบแอบแล้วก็ฝันว่าเราอยากไปอยู่แบบชีวิตประมาณเนี้ย
ค่ะ
งั้นพอเราก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวพอเราจบตรีปั๊บ
อืม
อันหนึ่ง เรา complete หน้าที่แล้วนะ
ค่ะ
หน้าที่ของลูกอะเนาะจบ ปริญญาตรีแล้วโทก็ได้แล้วเพราะหลังจากเนี้ยฉันจะเริ่มตามหาความฝันของฉันเองแหละ
ที่อยากจะทำ
เออก็เลยขอต่อรองอยู่พอสมควร สุดท้ายก็ได้ไปอยู่นิวยอร์กจริงๆ ก็ได้ไปเรียนโรงเรียน Parsons School of Design ซึ่งก็เป็นโรงเรียนที่อยากเรียนอยู่แล้วพอดี
อืม
แล้วก็เรียนไปเรียนมาก็ตอนแรกขอไว้ปีหนึ่งปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อยู่ไปอยู่มาอยู่ไป9 ปี
ถามจริงพี่หมู9
<laughs> ใช่
ปีเลยเหรอ
แล้วก็
เดี๋ยว
บวกกับปริญญาโทอีก2 ปีทั้งหมด11 ปี